เราชนะรอบสอง วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสี่ กลุ่มนี้ได้เงินครบ สองพัน บาทเป็นกลุ่มแรกครับเพื่อนๆพี่น้องหลายท่านคงทราบกันอยู่แล้ว เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยได้เงินครั้งแรกไปแล้ว หนึ่งพัน บาทนะครับ ดังนั้นครับคลิปนี้ทำเพื่อย้ำเตือนนะฮะสำหรับกลุ่มกลุ่มนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นกลุ่มไหน แล้วเป็นกลุ่มของคุณหรือเปล่ามาดูกันครับสำหรับกลุ่มที่จะได้เงินครบ สองพัน ครับก็คือได้อีก หนึ่งพัน บาทในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ก็คือกลุ่มแอปพลิเคชันเป๋าตังครับเป็นเราชนะนะในกลุ่มนี้ครับรอบแรกเนี่ยเราได้กันไปแล้วนะครับ เจ็ดพัน ใช่ไหมครับรอบสองจะได้อีก สองพัน แล้วกลุ่มนี้เนี่ยก็คือกลุ่มเป๋าตังจะได้วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หกสี่ ได้แล้ว หนึ่งพัน แล้ว ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสี่ วันนี้นะครับก็คือ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสี่ คุณจะได้อีก หนึ่งพัน บาทรวมยอดแล้วคุณจะได้ สองพัน บาทครับนะเช็คเงินเลยนะไปเปิดแอปเป๋าตังของคุณเลยและเช็คดูเลยว่าเงินเข้าแล้วหรือยังนะฮะ ถ้ายังไม่เข้าอย่างไรนะครับหรือยังมีปัญหาอะไรพิมพ์เล่าให้ผมฟังใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้หรือว่าคุณต้องการอะไรเพิ่มเติมนะครับหรือมีข้อคิดเห็นอย่างไรอยากจะให้มีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างก็พิมพ์มาเล่าความคิดเห็นให้ฟังได้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับมาแจ้งเรื่องสำคัญเพียงเท่านี้นะครับดังนั้นครับ เช็คเงินเป๋าตังได้เลยนะฮะเงินเข้าแล้วนะฮะได้เงินอีก หนึ่งพัน บาทในแอปเป๋าตังครับวันนี้ผมต้องไปแล้วครับขอบคุณทุกคนที่ตามชมผมผมรักคุณนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ